คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนี่ครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ Good Bet 711 Genie 3 Wish มาขอพรกันหน่อย งบ 22K bet 100ก่อนไป Genie 3 Wish Genie นั้นนายจ๋า หลังๆมามีแต่แตกนอกอย่างเดียวนะ ฟรีเกมไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเอาตัวรอดไปได้นะครับมาไวว่ะ จัดคูณ5ดิ จัดคูณ5ไป โกโกวาโกชิวิยะกะเตวะ โบบะไว้ครับ ตัวเค โอ้ย มันน่าจะเอา3ฟีเจอร์รวมกันได้เนาะน่าจะโหดมากนะครับ ไปไปไป โอ้ เพื่อ อะไรวะ เบ็ด100ได้920ไปต่อครับ อายเขาจะเป่งเลย อายมากบอกเลยจังหวะนี้โอ้โหนี่ไง มันต้องเอาแตกนอกเอาอะ บวกมา 3K แล้วนะ เลิกไหม อีกสักรอบแล้วกันเอาวายเดินทางเหมือนเดิมนะครับ ทีเด็ดผมคือวายเดินทาง แต่เมื่อกี้อยากลองไงเผื่อมันแตก ขึ้นไป200 2,000 มาขอ 28K เลิกเลย ชึ่ง ใกล้ละนิดเดียว เกือบ เมื่อกี้ถ้ามีคิวแถวสุดท้ายถึงแล้วนะ ฟีเจอร์ป่ะไม่ใช่1,600ขาดนิดเดียวเอง จัดให้หน่อย เลิกจริงๆ ไปแล้ววะเท่าทุนแล้ว โบ๊ะบ้าไป รอบสองมา ฟีเจอร์มา1กับ2ครับ สวย โอ้โหชนะอยู่3แถว เป็นไปได้ เริ่มมาไกลเรื่อยๆ ไกลไปนะ โอ้ อันเดียวซะด้วย หมด 10K แล้วครับไปมา ยับเลย3,000 มา รอบสองเงียบกริบเลยว่ะ นึกว่าใช่3ตัวครับ อีกแถวได้ไหม เท่าไหร่ ถึงหมื่นไหมเนี่ย ไปวะไปวะ ไปวะ ไปวะ โอ้10,080มาไปต่อครับ มาอีกแล้ว สวย โบ๊ะนั่นแหละน่าจะได้เลิกดอกนี้แหละครับผม เอ้ย ค่อยยังชัว หมื่นต้องมีอ่ะ ไหลไป บวกแล้วนะบวกแล้วนะ ยังไม่หยุดครับ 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 18,000 รออะไรเลิกดิครับ แยกย้ายสลายตัวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม